นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
มุ่งมั่นพัฒนารู้ปัญหาอาสาแก้ไขเลือกพรณรงค์จันรวมหรือโล้นเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่8 โปรดกาเบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์2กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
8 โปรดเลือกนายพรณรงค์จันรวมหรือโล้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
ฟอร์มตัวใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟอร์มวงใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือซอยบ้านมาจ้างไปซอยงาน
มุ่งมั่นพัฒนารู้ปัญหาอาสาแก้ไขยินดีรับใช้พี่น้องบ้านเฮาหมู่ 8 ด้วยความจริงใจพร้อมทำหน้าที่ในการพัฒนาพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญโปรดเลือกนายพรณรงค์จันรวมหรือโล้นเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 นายพรณรงค์จันรวมหรือโล้นจบปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาพัฒนาชุมชนขออาสาขอโอกาสในการทำหน้าที่พัฒนาตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่ 8 โปรดเลือกนายพรณรงค์จันรวมเป็นสมาชิกสภาอบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ต.ตำบลหนองปลาหมอโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 พร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่ 8 ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนารู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกนายพรณรงค์จันรวมหรือโล้นเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
เข้าถึงพึ่งได้ใช้คล่องว่องไวใส่ใจทุกชุมชนพร้อมแก้ไขปัญหาเลือกพรณรงค์จันรวมหรือโล้นเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่8โปรดกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2เบอร์ 2เบอร์ 2อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอหมู่ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
8 โปรดเลือกนายพรณรงค์จันรวมหรือโล้นโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันตีโปน